มาค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องแบบเต็มเลยนะคะทุกคนนี่นี่เต็มกระมังเลยมามาทุกคนกินข้าวกับอะไรกันคะมากินข้าวด้วยกัน มาหืมคนไม่ได้กันเลยทีเดียว นี่คนก่อนคนๆให้เข้ากันก่อนนี่นะคะโอ้โห น่ากินสุดๆ ผักนะคะผักเราใส่มาในนี้เลยนะคะทุกคน มีถั่วมีถั่วงอกมีสะระแหน่แล้วก็มีใบแมงลักนะคะทุกคนโอ้โหนี่มาเลยกินเลยเลย ชิมก่อนชิมก่อนชิมน้ำก่อน มาอร่อย อืม อืม หิวมาก กระถิน มียอดกระถิน อันนี้ยอดกระถินทุกคน กระถินริมรั้ว อืม อร่อยมาก ถั่วฝักยาว อันนี้เป็นน้ำยาปลากระป๋องทุกคนใช้ปลากระป๋องทำน้ำยา อืม เราด้วยกระถินริมรั้ว อืม อันนี้ใบมะกรูดทุกคนกินไหมคะเนี่ยไม่ชอบกิน เผ็ดดีมากทุกคน อืม อันนี้มัว อืม อืม Very good เยี่ยมบุ้ย